แล้วแล้วขอลาวได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราคอยไปแลมั่งนะเอาแต่ว่าแรกตะวันนี้ค่ะวันปิยมหาราชมีไล่พื้นที่จัดกิจกรรมนี้พี่เบาเกลี้ยงค่ะ
ครับ ครับ อืมนะครับเราเริ่มกันที่ทางด้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนราชการองค์กรภาคเอกชนประชาชนทุกหมู่เหล่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถวายสักการะเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์นะครับผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ
นะคะก็ประธานในพิธีก็ได้มีการถวายความเคารพแล้วก็วางพวงมาลาหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้มีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงทัดเทียมนานาอารยประเทศค่ะโดยพระสงฆ์นิกรเนี่ยค่ะก็น้อมใจกันถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของปวงชนยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ราษฎรโดยทวนหน้ามาจนทุกวันนี้แหละค่ะ
ครับ